I hope that's romantic all my life, surrounded by couples all the time. I guess I should take it as a sign.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องส้มดวงเฮงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องส้มจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมาดูสูตรพิกัดล่างนะคะ โดยสูตรที่น้องส้มจะใช้ก็คือ สิบ บน บวก สิบ ล่างนะคะ มาดูกันว่าจะเข้ารัวๆเหมือนในคลิปที่ผ่านๆมาไหมนะ อ่า น้องส้มมาเริ่มที่รอบนี้เลยนะคะ สูตรกำลังเข้าพอดีนะคะ รอบที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ อ่า สิบบนคือสามนะคะ สิบล่างก็คือสี่ เพราะฉะนั้น สามบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ สามบวกสี่เท่ากับเจ็ดนะคะ เลขที่เราจะแทงก็คือ เจ็ด แปด เก้า นะคะ ไปดูนะคะ อ่า เรานำรอบที่หนึ่งเก้าเก้ามาคำนวณใช่ไหมคะ เพื่อที่จะไปแทงรอบที่สองร้อย เพราะฉะนั้นเลขที่ออกคือเจ็ดแปดนะคะ เด้งนะคะ รอบนี้ อ่า ไปต่อ เรานำรอบที่สองร้อยมาคำนวณเพื่อไปแทงรอบสองศูนย์หนึ่งนะคะ สิบบนคือหนึ่ง สิบล่างคือเจ็ด หนึ่ง บวกเจ็ดเท่ากับแปด เลขที่จะแทงก็คือ แปด เก้า ศูนย์ อ่า แปด เก้า ศูนย์ ไปดูเลขที่ออกก็คือ เก้า เก้า เบิ้ลค่ะ รอบนี้ เก้า เข้านะคะ เบิ้ล อ่า ไปต่อค่ะ รอบสองศูนย์หนึ่ง มาคำนวณเพื่อแทงสองศูนย์สองนะคะ สิบบนคือหก สิบล่างคือเก้า หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้านะคะ เลขที่จะหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า อ่า เราก็เอาห้ามา ห้า หก เจ็ด เลขที่จะแทงคือ ห้า หก เจ็ด ไปดูเลขที่ออกค่ะ หก เก้า นะคะ หก เข้านะคะ ไปต่อ เก้า บวก หก นะคะ เป็น สิบห้า เหมือนเดิมค่ะ แทง ห้า หก เจ็ด นะคะ เลขที่ออกก็คือ สี่ ห้า นะคะ ยังเข้าอยู่ อ่า มาดูกันอีกสักรอบ รอบที่สองศูนย์สามนะคะ สิบบนคือ ศูนย์ สิบล่างคือ สี่ ศูนย์บวกสี่เป็น สี่ ศูนย์บวกสี่ เท่ากับ สี่ เลขที่จะแทงก็คือ สี่ ห้า หก นะคะ สี่ ห้า หก เลขที่ออก สี่ ห้า หก เลขที่ออกคือ ศูนย์ หก อ่า ยังเข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักรอบนะคะ อ่า มาดูกันอีกสักรอบก็คือ ศูนย์บวกศูนย์นะคะศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์เลขที่จะแทงก็คือศูนย์ หนึ่ง สองนะคะ ผลที่ออกคือสอง เก้ายังเข้าอยู่นะคะ สรุปว่าสูตรนี้เนี่ยคือเล่นได้รัวๆเข้าต่อเนื่องอ่ะเรามาดูกันอีกสักรอบอย่างรอบสองศูนย์ห้านะคะห้า ห้าบวกสองเป็นเท่าไหร่คะห้าบวกสองเป็นเจ็ดเลขที่จะแทงก็คือเจ็ด แปด เก้าอ่ะออกสอง เจ็ดก็ยังเข้าอยู่นะคะอ่ะอีกสักรอบเหมือนอ่ะรอบนี้เอาศูนย์บวกสองนะคะสิบบนบวกสิบล่างศูนย์บวกสองเป็นสองเลขที่จะแทงคือสอง สาม สี่นี่ไม่เข้าสอง สาม สี่ไม่เข้านะคะเพราะฉะนั้นทบมารอบนี้เข้าเต็มเต็มอ่ะเห็นไหมคะว่าสูตรที่น้องส้มนำมาให้วันนี้คือสูตรพิกัดล่างโดยใช้สิบบนบวกสิบล่างเลขเข้ารัวๆเลยค่ะ